ประยูรภมรมนตรีหนึ่งในคณะราษฎรเกิดในปี พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ในกรุงเบอร์ลินใจจักรวรรดิเยอรมันบุตรชายคนโตของพระยาชำนาญคุริศทูตไทยในประจำเยอรมันกับแพทย์หญิงแอนนาลีนไฟสาวชาวเยอรมันเป็นหลานของพระยาราชมนตรีเสนาบดีพระคลังในรัชกาลที่สามและได้รับชื่อมาจากเจ้าฟ้าบริพัตรก่อนที่เข้าโรงเรียนทหารก่อนไปศึกษาต่อในฝรั่งเศสในยศร้อยโทที่พบกับนายปรีดีพนมยงค์ก่อตั้งคณะราษฎรขึ้นมาและผู้ประสานให้สายทหารคณะราษฎรและพลเรือนในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า และเป็นผู้จับคุมตัวเจ้าฟ้าบริพัตรใน สองสี่เจ็ดห้า และเป็นผู้แทนราษฎรของเชียงใหม่และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและผู้ต่อต้านโรงแรมเอราวัณขึ้นมาด้านชีวิตครอบครัวนั้นเขาแต่งงานมาถึงห้าครั้งและมีลูกถึงสิบเจ็ดคนหนึ่งนั้นคือแซมยุรนันท์ภมรมนตรีและผู้เขียนหนังสือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ชีวิตห้าแผ่นดินของข้าพเจ้าก่อนที่จะเสียชีวิตไปในวัย แปดสิบห้า ปีจากการถูกรถชนถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ติดตามด้วยนะครับ